มาเจอกันอีกแล้ววันเดิมแต่ร้านใหม่ค่ะวันนี้
<chuckles>
พามากินข้าว
ไปทั่ว <laughs> ร้านทั่วทีป
<laughs> เออแต่ร้านนี้เขาอร่อยเนาะ
อืม
เออแม่เดี๋ยวมาถามแม่ดีกว่าแม่แม่เคยพูดถึงเรื่องการปฏิบัติเนาะ
อืม
ที่แม่นั่งสมาธิอะแม่เริ่มปฏิบัติตอนไหนเริ่มยังไงเริ่มตอนอายุเท่าไหร่
เริ่ม โอ้ จำไม่ได้หรอก เพราะว่า
อะไรเป็นอัลไซเมอร์เหรอ
<chuckles> มัน มันนานแล้วนะ
<laughs> อืมนานก็เป็นสิบปีเกินไหม
โอ้ เกิน
อืม
คือ ตอนปฏิบัติแรก ๆ เนี่ยมันก็งู ๆ ปลา ๆ เนาะ ก็ไม่ได้อะไรเลย หมายถึงว่า เหมือนว่าได้ไปวัดก็คือได้ไปวัด ได้นั่งก็คือได้นั่ง แต่ว่าไม่มีผลลัพธ์
อืม
ออกมาจากวัดก็เหมือนเดิม
อืม
ก็พูดง่าย ๆ ว่าเราไม่ได้ศึกษา เราก็ทำตาม ทำตาม
ประเพณี
คนทำมาเรื่อย ๆ เขาทำก็ทำกับเขา
เออ
ไม่รู้เรื่อง เสียเวลา เสียดายเวลาอืม
ตามประเพณี มันก็ไม่ถึงกับเสียเวลาหรอกมั้งเพราะว่าถ้าไม่มีประเพณีมาอาจจะไม่รู้จักก็ได้
อืออืม อา
เอออะตอนแรกครั้งแรกเลยไปรู้จักได้ไง
อืม ครั้งแรกเลย ไม่รู้จักได้ไง ก็คือ มีเพื่อนอะ เขามีแม่เป็นคนที่ คือ คือคนสมัยก่อนเขาจะเป็นอย่างงี้ พอวันพระปุ๊บ เขาก็จะมีคนแก่ไปจำศีลที่วัด
อืมสมัยก่อนยาวไหม
ยาว ยาว ยาวไกล เป็นเด็ก เป็นเด็กน้อยเลย
อ่ะสมัยก่อนนู่นเลยเหรอ
เออ
อ่ะ
ก็
รุ่นย่าดิ
รุ่นย่ารุ่นแม่ใหญ่นี่แหละ
รุ่นย่าสาวๆใช่ไหมที่สมัยก่อนอ๋อเออจะเกิดจำจำได้ย่าแกก็ยังไปนอนวัดอยู่
เออ ตอนสมัย เออ ไป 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 ไปนอนวัดในวันพระน่ะ เราก็จะมีหน้าที่เอา
วันพระวันโกนนะ
เอามุ้ง เอาของกิน อะไรเงี้ย ไป ไปส่ง
อืมเขาไปวันพระหรือไปวันโกนนะ
ไปวัน ไปวัน วัน วันพระสิ
อ๋อ
อืม
อ๋อคนสมัยก่อนเขาจะหยุดงานวันพระ
ใช่
เออเอออันนี้กิบทัน
เรา เราก็มีเราก็มี
เก่าแก่ทันย่า
มีหน้าที่วิ่งอยู่ในวัด
เออเอาหมอนมุ้งไปให้คนชรา
อาใช่
อืมเขาทำอะไรกันบ้างคะ
เขาก็สวดมนต์ไหว้พระ ฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยแหละ
หนึ่งวันเต็มเต็ม
อ หนึ่งวัน หนึ่งคืนนี่แหละ
อืมเพราะจำได้ตอนนั้นที่ย่ายังไม่แก่มากแกยังไปนอนวัดอยู่
อืม ใช่ แกไปนอนวัด แต่ว่า
อืม
คืออันนี้ก็ เราก็เด็กเนาะ
อืม
เราก็วิ่งไปวิ่งมาไม่รู้เรื่องหรอก แต่ว่าเห็นบ่อย ๆ ทำบ่อย ๆ มันก็ มันก็ฝังเข้าไปในจิตเราว่า เออ ต้องทำบุญนะ อะไรเงี้ย
อืม
แต่เราไม่รู้หรอกว่าที่เขานั่งสมาธิเขาหลับตาเขาได้อะไร เราไม่รู้สมัยนั้น
อืมแล้วมาได้ตอนไหนอ่ะ
อืม มาได้ตอนไหน ก็ตอนกลับจากวัดหลวงพ่อจรัญ
อืม
ที่เป็นกิจจะลักษณะ
อ่าตอนตอนที่พาแม่ไป
ก็ถือ ใช่ ก็ถือว่ากิ๊บนี่คือลูกกตัญญู
โอ้สาธุ
พาให้ไปรุ พาแม่ให้ไปรู้จักธรรมะ อ้าว เขาบอกว่าคนที่พาพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเข้าไปรู้ศึกษาธรรมะนี่
สาธุ อืม
เปลี่ยนจากคนที่ไม่เคยทำแล้วมาทำนี่เป็นบุญกุศลกับตัวเองนะ
โอ้สาธุ <laughs>
เออ อา จริง
แต่กิ๊บยังโลภอยู่นะแม่
ๆ อืม
กิ๊บขอให้ตัวเองรวยตลอดเลย
เออ อัน อันนี้ก็
ทำไงอ่ะ
ถ้า <chuckles> ก็โลภต่อไป <chuckles>
ไม่ช่วยไม่ได้
เออไม่เรื่องเชื่อไม่ได้
มรดกช่วยได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
<laughs> คือ
อ่ะ
คือเราเราได้ไปไปกินเจกิจลักษณะก็คือตอนไปวัดหลวงพ่อจรัญ
อืม
อืม ไปถึงวัดก็ตอนไปถึงก็ไม่รู้อะไรแล้วให้ลงทะเบียนก็ลงให้นอนตรงไหนก็นอนนอนหน้าศาลามีนก็นอน
อืม แต่ตอนที่กิ๊บไปวัดหลวงพ่อจรัญนั้นตอนกิ๊บพาแม่ไปกิ๊บไปหลายครั้งแล้วนะกิ๊บไปแบบกิ๊บจะไปเฉลี่ยปีละสองถึงสามครั้งเลยนะในช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบบ้าบุญลงบุญจะอยากไป
อ่า อ่า อืม
ทำบุญที่วัด แล้วตอนที่กิ๊บพาแม่ไปอ่ะ กิ๊บยังไม่หมดความโลภมันโลภเยอะกว่านี้อีก
อืม
แต่ว่าแต่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนข้างในอยู่
อืม
แต่กิ๊บจะ ยังมีอาการแบบ ขัดใจแล้วบวกอะ
อืม
แต่ตอนที่กิ๊บเห็นแม่ไปตอนนั้นคือเหมือนแม่ปฏิบัติมายาวนานมากเพราะแม่นิ่งมากตลอดเจ็ดวัน
ก็เราตั้งใจไปปฏิบัตินะเราก็ต้องนิ่งก่อน
เออ จุดนั้นมันทำให้กิ๊บคิดเหมือนกันว่าเราไปบวกที่วัดไม่ได้
<laughs> เอาคือคือถ้าเราไม่ตั้งใจไปเนี่ยถ้าเจออย่างนั้นอ่ะนิ่งไม่เป็นนะ
เออ
เจอไม่ครัวอย่างนั้นอ่ะ ปกติต้องบวกแล้วนะ
เออคือเขาแม่ครูเขาไม่มีอะไรหรอกเขาเหมือนแบบคนมันเยอะแล้วเขาก็เหมือนแบบเป็นคนห้วนๆเฉยๆเนาะ
อ่า อ่า
เออแต่เราก็รู้เราแค่แบบ
เราอีโก้ไง
เอออีโก้อีโก้เขาก็คือเพื่อความเป็นระเบียบไม่งั้นก็ไม่ต้องกินกันข้าวอ่ะอืม
ใช่
อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผู้มีพระคุณของวัด
แล้วโดน โดนลัดคิวอย่างเงี้ย
เออโดนลัดคิวแต่แต่พอมาย้อนคิดเนอะแบบ
อ่า
บางทีคนแก่เขาก็ยืนรอไม่ไหวจริงๆมั้งเพราะว่านั่งก็นานแล้วก็
อืม
พอพอแก่แล้วถึงรู้นะว่าความทนต่อเวทนา
ใช่
ในการใช้ชีวิตมันถอยนี่ขนาดกิฟสี่สิบกว่านะสี่สิบปีนี้สี่สิบสาม
<laughs> ถอย อืม
เวทนาในการใช้ชีวิตกิฟยังรู้สึกเลยว่ามันมันถดถอย
อืม
มันแบบเหมือนสังขารอะ อืมเวทนาเกิดง่ายขึ้น อืม
จะไปกินข้าวโดนแซงคิวอ่ะอ่ะเอาไปอยากไปก็ไปคิดได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ
เออแต่ตอนนั้นแม่นิ่งมากเลยแม่ไม่บวกเลยแต่ไอเราแบบมีความรู้สึกว่าทำกับแม่เราอย่างนี้ได้ไงวะ
ไม่บวก จะเข้าห้องน้ำเงี้ย มาถึงเชิญเชิญก่อนเลยบางเราเราบางทีเราถึงประตูแล้วนะ
เชิญก่อนเลย อืม
อืมอ่ะไปเดี๋ยวรอไม่เป็นไร
อืมแต่แต่จริตของแม่ก็ไม่ใช่แนวยุบหนอพองหนอ เพียงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของ
ใช่ใช่
ของการ จริงจังการได้อะไร
ใช่
อืมแต่จริตแม่ไปทาง
ลมหายใจนะ
ลมหายใจของ
อืม อาจารย์คึกฤทธิ์
ไม่มีคำบริกรรมกำกับ
ไม่มี
อืม
แต่ตอนที่ฝึกของหลวงพ่อวิริยังก็มีบริกรรมอยู่
อืมเออแม่เคยไปฝึกเป็นครูสมาธิใช่ไหมตอนนั้นแม่เป็นถึงระดับครูสมาธิยัง
ใช่ อืมไม่ได้เป็นครูสมาธิเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยัง
อ๋ออ่ะแล้วตอนนั้นกิ๊บเห็นใครเพื่อนเพื่อนแม่น่ะเขาเป็นครูสมาธิกันอ่ะ
เขาไปอบรมต่อแม่ไม่ได้ไป
อ๋อมีแม่คนเดียวที่ไม่ไปแต่เพื่อนเพื่อนแม่เขาเป็นครูสมาธิกันแล้ว
เยอะอยู่ไม่ได้ไป
อืม
คนที่ไปไปส่วนน้อยนะ
อืม
แต่ว่าถ้าจะพูด
อืมแต่ก็เก่งนะ
แต่จะพูดถึงว่าสายสายไหนอาจารย์ไหนดีหมดแหละมันอยู่ที่การฝึกจิตเราเองอะ
ใช่ใช่มันอยู่ที่จริตว่าเราชอบแบบไหน
อ่า
เออก็คงเหมือนกิฟอะกิฟลองไปฝึกจริตสายอื่นแล้วมันไม่ได้มันก็กลับมาที่พุงเหมือนเดิมอะ
อืม อืมอืม
เพราะว่ามันอาจจะ โหเริ่มฝึกกับ พองยุบเนี่ย ตั้งแต่อายุสิบเก้านะที่จำได้ว่าป้าเลืองเป็นคนชี้ทางสว่างให้
อืม จะพูดถึง
ให้ได้รู้จัก
จะพูดถึงเนี่ยว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่ว่าไอ้ พุทโธพุทโธมัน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 ไม่ใช่จริตเราเนาะเหมือน
อืม
ท่องไว้ปุ๊บมันหลุดอ่ะ
เออ
แต่เราอาจจะเป็นคนที่ว่า ใจเร็วอ่ะ
ใจเร็วด่วนได้ไหม
ไม่ <laughs> ไม่ถึงว่า
<laughs> กำหนดไม่ทัน
ความเออกำหนดไปหันความคิดมันไปก่อนคำพูดไง
อืม เออก็เลย
เออ ทุกทุกวันนี้ก็ถ้าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็คือพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถมันยาวหน่อยมันดึงสติเราได้นานหน่อย
อ๋ออืมอืม
ถ้าพุทโธพุทโธนี่มันไม่ทัน มันต้อง
อืม
ต้องเป็นพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถคือมันต้องคิดแต่เขาเรียกว่าคิดฝ่ายดีอ่ะ
อืมอืมเออ
เออ มันก็ทำให้เรา ช่วยเราได้เยอะ
อืม ทันตลอดเวลาไหม
ทัน
อืม
อืมทัน คือถ้าอย่างเขาก็บอกว่าให้พุทโธพุทโธใช่ไหม มันบางครั้งไม่ทันไง บางทีเห็นคนที่เราไม่ชอบขี้หน้าผ่านปุ๊บพุทโธไม่ทันนะแต่ถ้าเป็นพุทโธไม่นาโถธัมโมไม่นาโถสังโฆไม่นาโถคือมันประโยคมันยาวมันยาวใช่ไหม
เอาอยู่
เอาอยู่
อืม
แล้วมันก็จะลง
เอาอยู่ในที่นี้คือแบบเรา มันทำให้เราไม่มีใจที่ไหลตามไปกับอารมณ์เลย
เรา ใช่ มันทำให้เราคิดได้ว่า
เออ
โอ้เราก็เป็นผีบ้านะเขาก็อยู่แต่เขา
<laughs>
เออเป็นผีบ้าอยู่คนเดียวเขาไม่รับรู้อะไรกับเราเลยนะนั่นอะไรเงี้ย
อืม คิดว่าเรื่องพวกนี้ฝึกนานเนาะ
นานนานนานมาก
อืม ก็ขนาด ของกิฟก็หลักยี่สิบปี ก็ยัง ละไม่ได้นะตัวตนเนี่ย ละไม่ได้แต่ก็ดีขึ้นเหมือนรู้ว่าจะแสดงออกอะไรบ้างหรือไม่แสดงออกอะไรบ้าง
เออ
อืม
มันมันก็มันก็คือพูดถึงว่ามันมันมันช่วยตรงไหนมันช่วยตรงที่ทำให้เรา สบายใจมันเขาบอก
ใช้ชีวิตง่ายอะนะเออใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช้ชีวิตง่าย
อืม แต่คุกกี้นะมันเป็นเร็วโดยที่ไม่มีใครสอน
อืมอืมคุคุกกี้มันอยู่กับปู่
อืม
มันถูกฝังเรื่องธรรมะมาตลอดอืม
เออคุกกี้นี่ไม่มีใครสอนนะเป็นเร็วแล้วก็เป็นก่อนเป็นก่อนกิฟอีกนะ
อืม
หมายถึงว่าไม่ได้หมายความว่ามันนั่งสมาธินะแต่มันเป็นแบบ
อืม
กี้มันเป็นแบบว่ามันเล่าให้ฟังว่ามันรู้ตัวว่ามันอะไม่อยากพูดคำหยาบ
อืม
แล้วมันก็หยุดพูดคำหยาบ ตั้งแต่อยู่มสองมสองมสองน้องเท่าไหร่สิบสี่ปีเองนะ
สิบสี่ปี
เออคือมันหยุดของเขาเอง อืมแต่คิดว่าของคุกกี้มันเป็นคนเด็กมีของเก่ามาว่ะ
อืม
<laughs> มันมีหลายอย่างที่แบบ
สัญญาเดิมมันดี
อืมสัญญาเดิมมันดี อืมอ่ะใกล้ครบเวลาแล้วสรุปดีกว่า
อืม ก็สรุปว่า
มีอะไรที่ทำให้แม่เปลี่ยนจนแบบรู้สึกว่าคิดไม่ผิดที่มาเอาดีทางภาวนา
หนึ่งเนี่ยสุขภาพ
เออสุขภาพ
อืมสุขภาพนี้ได้มาเต็มเต็ม
อืม
สอง เอาใช้คำว่าวุฒิเนาะวุฒิภาวะทางอารมณ์ดีขึ้น
อืม อืม
แล้วสามคือ ไม่สนไม่แคร์
อืม
อืม อะไรก็ได้
อืมยอมรับได้หมดด้วย
ยอมรับได้หมด
โอเค แล้วไงต่อแล้วไงต่อดี
ก็
ฝากอะไรถึงคนที่อยากฝึกไหม
ก็อยากจะฝากถึงคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ ก็คือว่าลองดูไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรงแต่ว่าสิ่งที่ได้รับมันคุ้มค่ามากจริงๆแล้วตัวผู้พูดเองนี่คือเป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้อน
อืม
อืมเจ้าอารมณ์ไปที่หนึ่งเลยถ้ามันมาอยู่ได้นะจุดนี้ถึงวันนี้ก็ถือว่าโอเคก็พึงพอใจความเป็นคนของตัวเองในในชาตินี้แหละ
อืม
ง่ายๆเลย
ไม่เสีย
ไม่เสียชาติเกิด <laughs>
<laughs> ไม่เสีย พูดกันตรงๆ
เออพูดกันตรงๆ
โอเค ค่ะวันนี้
แล้วก็อยากจะขอบคุณลูกสาวที่พาไปเอาจริงๆเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ที่ที่พาไปให้เอาพบทางสว่างพูดง่ายๆอืมคือปกติแต่ก่อนนี่เป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลยจริง
แต่ แต่ลูกสาวเป็นคนโลภมากนะบอกให้
ๆอ่าแต่แต่ลูกสาวยังโลภอยู่
<laughs> ยังโลภยังขอ ขอเออแต่แม่กิ๊บไม่มีเรื่องโลภนะแต่กิ๊บเป็นแต่กิ๊บไม่เคยว่าโลภอยากได้ของคนอื่นนะแต่มันเป็นความโลภแบบอยากรวยอยากขอว่าขอให้ตัวเองรวยแต่ไม่ซื้อหวยนะคะกิ๊บไม่โลภไม่ซื้อหวยไม่อยากได้ของคนอื่นไม่มีเลย
อืม อืม
วางของวางอยู่ตรงหน้าเนี่ยแบรนด์เนมแค่ไหนไม่คิดไม่หยิบนะคะและไม่ใช้ของแบรนด์เนมแต่ว่าแบบไม่รู้เป็นไรอยากรวยอย่างเดียว <laughs> รวยอย่างเดียว
อืม อืมอืม
แต่แม่ไม่เป็นแม่กิ๊บคือแบบสมมติมีมีร้อยแล้วตอนนั้นมีต้องทำบุญใช่ไหมหรือว่าให้คือแบบมีความจำเป็นทำบุญในที่หมายไม่ได้หมายความว่าทำบุญกับพระอย่างเดียวนะถ้าเกิดลูกหรือคนในครอบครัวหรือใครที่รู้จักลำบากแม่มีร้อยอ่ะแม่ให้เขาได้ร้อยโดยที่ตัวเองไม่เหลืออะไรอ่ะคือแม่กิ๊บเป็นคนอย่างเงี้ยแต่กิ๊บแบบถ้ากิ๊บมีร้อยกิ๊บเขาให้ได้กิ๊บให้ได้มากสุดสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือกิ๊บต้องคิดไว้ว่าเอออันนี้ก็ต้องเก็บไว้ตอนเกษียณนะ
อืม
<laughs>
อืมอืมอืม
เก็บไว้ตอนกินมันพรุ่งนี้และนั่นนู่นนี่คือมีค่าใช้จ่ายคือมากที่สุดเท่าที่จะให้ได้คือสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นโอเคก็วันนี้ก็ไปกันดีกว่าเนาะ
อืม จ้ะ
ไปกินข้าวแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ